สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเหมือนเดิมคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้เขยเหนือก็มาขุดมันนะครับ ขุดมันสำปะหลัง เฮ็ดแต่เวียกครับ <laughs> บ่เข้าสวนยางก็เข้าสวนมัน บ่เข้าสวนมันก็ไปหาข้าวโพด <laughs> เวียกหลายครับ คนเหนือนี่เขาเอิ้นไอ้มันสำปะหลังว่าอิหยังวะ ตั้งนะ ตั้งนะครับ บ้านเราเอิ้นมันเนาะ ขุดมันเนาะ อยู่นี่ฮ้องขุดตั้ง <laughs> ตั้งแปลว่า อั่น มันสำปะหลังนะครับ ตั้ง เอ้อ มันสิมีคำเว้าหลายหลายอย่างเนาะ เอิ้น อั่น <coughs> ต้นไม้ เอิ้นสิ่งของหยังอะ มันบ่คือกันเนาะครับ อย่างเช่นไอ้บักหุ่งบ้านเรานะ <laughs> บักหุ่งอยู่นี่เขาเจ้าเอิ้นไอ้บักก้วยเตด <laughs> ตำบักก้วยเตด บักหุ่งบ้านเราเนี่ย มันเป็นต้น ต้นหญ้านะครับ คันบอกว่า อั่น ตำบักหุ่ง กินตำบักหุ่งเขาเจ้าบ่กินเดะ มันกินบ่ได้ <laughs> แล้วก็อิหยังอีกหวา บักอึ บักอึ เขาเจ้าเอิ้นอิหยังวะ บักน้ำเกี้ยว บักอึบ้านเราอยู่นี่ฮ้องบักน้ำเกี้ยว กับข้าวคือกันครับ กับข้าวบ่คือกันครับ ลาบเนื้อบ้านเรานี่ อยู่นี่ฮ้องไอ้ บ้านเราฮ้องลาบเนื้อเนาะ อยู่นี่เขาเจ้าเอิ้นซาจีน ฮาจีน แล้วก็ใส่ อั่น ใส่หมากอั่นฉิวฉิวนะครับ บักแคน ตำบักแคน ตำบักแคนกับไอ้กระเทียม ใส่เนื้อนี่แหลกออดตอด <laughs> บ้านเราบ่ใส่เดะกระเทียม ถ้าใส่กระเทียมแล้วเนื้อมันสิแหลนะครับ อยู่นี่แหล่เลยแหละ <laughs> เนื้อดำปึ๊ด <laughs> กับข้าวส่วนมากเขาเจ้าสิใส่ อั่น หมาก หมากแคนนะครับ หมากฉิวฉิวหมากแคน ใส่แปะซุอย่างเข้าไป ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาก็ใส่บักแคน ผมมาทีแรกกินบ่ได้ครับ แข็ง ขิว คนอีสานบ้านเรามากินบ่ได้ดอก แคน ขิว อันเขาเจ้าบ่ บ่ใส่นี่เขาเจ้าว่ามัน มันคาวว่าซั้น แม่นแหล้วบ่ใส่หอมบ่ใส่หยัง บ้านเราเบิ่งแหน่ หอมหว่านเครื่องสวนพู้นตั่วลาบแต่ละเที่ย <laughs> ใส่หอมใส่ข้าวคั่วเนาะบ้านเราเนาะใส่พริก อยู่นี่เขาเจ้าบ่ใส่เดะข้าวคั่ว ใส่บักแคนจบเลย จบครบในที่เดียว อิหยังอีกวะ กับข้าวเหนือนี่ผมมักอันนั้นวะ แกงบักฟัก ใส่กระดูกหมู แซ่บ แนะนำเลย สุดยอด ลำแต๊แต๊ ลำขนาด แกงบักฟัก มื้อนี้ก็มาเฮ็ดเวียกครับ มาหัดอู้คือเก่านั่นล่ะ อู้คือเก่าครับ อู้คือเก่า มาผู้เดียวคือเก่า เหมือนเดิม มาคนเดียวก็เสียวได้ <laughs> คนเดียววุ่นวายครับ อยากเฮ็ดก็เฮ็ด อยากนั่งก็นั่ง อู้ก็อู้ นี่แหละจั่งซี้ล่ะ ก็มาอู้ให้ฟังนี่ล่ะ <laughs> สบายสบายครับ อากาศดีครับเมืองเหนือ เมืองน่านอากาศดีครับ ตอนนี้เดือนอะไรแล้ว เดือนกุมภาเนาะ ยังหนาวอยู่ว่ะ เดือนกุมภายังหนาวอยู่ว่ะ ยามมื้อเช้านี่บ่ห่มผ้าบ่ได้ดอก อาบน้ำอุ่นแล้วคิดเบิ่ง เจ้าสิมาอาบน้ำโอ่งบ่ได้ดอก เจ้าซักตายพู้นแหล้ว <laughs> หนาวครับ น้ำก็หนาวเย็น เมืองเราก็หนาว อากาศดี แต่ออกแดดก็ร้อนคือเก่านั่นล่ะ เฮ็ดเวียกก็ร้อนคือเก่า อยู่นี่มันหนาวโดนนะครับ หนาวแต่เดือนสิงหา ฮอดเดือนมีนายังหนาวอยู่เลย หนาวหลายหนาวโดนนะ สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา มีนา โอ้ หนาวแปดเดือนพู้นน่ะ ทางอีสานเบิ่งแหน่ ทางอีสานมีอยู่สามฤดู ฤดูร้อน ร้อนมาก ร้อนชิบหาย <laughs> ร้อนอย่างเดียว หนาวอยู่มื้อหนึ่งนี่แหละ สัมผัสได้ว่าหนาวมื้อหนึ่ง นอกนั้นก็ยิงยาวเลย ร้อนอย่างเดียว มาผู้เดียวครับ บ่รู้สิเว้าอิหยังเนาะ มาผู้เดียวบ่มีหยังบ่มีหมู่เว้าก็มาอัดคลิปจั่งซี้ล่ะครับ พอได้หัว พอได้ลง คนเบิ่งบ่หลายดอก <laughs> คนเบิ่งบ่หลายแต่ก็ขยันลงซะเหลือเกิน เฮ็ดจั่งใดเนาะครับ แนวมันผ่อนคลายเนาะครับเนาะ มัก อั่น เขาเอิ้นอิหยังเกาะ งานอดิเรก ของไผของมันเนาะ มักบ่คือกันเนาะ ผมก็มักจั่งซี้เนาะ มาเว้ามาจ่มไปนะ มาเว้าพื้นนะ <laughs> มื้อนี้ครึ้มอยู่เดะ ครึ้มคือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะครับ ขุดมันก็ ขุดได้แถวหนึ่งก็เซา ก็มาอู้ เมียบอกให้อู้ อู้มันมันเพิ่นว่า อู้ดู๋ดู๋มันจั่งสิอู้จ้าง อู้คล่อง อู้เป็นนะ ผมก็เฮ็ดคำคือคำเมียนั่นล่ะครับ อู้ดู๋ดู๋ <laughs> อู้ตลอด เฮ็ดหยังก็อู้ ครับส่ำนี้ก็ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะครับ บ่มีหยังสิเว้าแล้ว ไปกลับไปเฮ็ดเวียกก่อน อย่าลืมกด อั่น แชร์ กด กดไลก์ กด อั่น ติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้บ่าวเมืองเหนือแหน่ บ่าว อั่น เขยเหนือแหน่ ส่ำนี้ก็ มื้อนี้ก็ สวัสดีครับ